กำลังพลจากมณฑลฐานบกที่ 32 พร้อมด้วยตำรวจและก็ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางก็เข้าไปตรวจค้นบ้านเลขที่ 79 และบ้านเลขที่ 50/2 หมู่ที่ 9 ตำบลปงแสนทองอำเภอเมือง หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่าบ้านหลังดังกล่าวเปิดรับจำนำรถจักรยานยนต์จำนวนมากและต้องสงสัยว่าได้มาจากการกระทำผิดซึ่งจากการตรวจสอบก็ไปพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อต่างๆรวม 28 คันโดยนายแก้วสุขสกุลซึ่งเป็นเจ้าของบ้านค่ะได้นำใบอนุญาตให้ค้าของเก่ามาแสดงและให้การว่ารถทั้งหมดเป็นของลูกค้าที่มาจำนำไว้พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจดูหลักฐานก็พบว่าบางคันนั้นยังค้างชำระกับบริษัทไฟแนนซ์นะคะเบื้องต้นจึงได้ยึดอายัดรถจักรยานยนต์ทั้งหมดไว้และเชิญตัวนายแก้วไปสอบสวนพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาเปิดรับจำนำโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะใบอนุญาตที่นำมาแสดงก็คืออนุญาตให้ค้าของเก่าเท่านั้นนอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเอกสารครอบครองรถแต่ละคันและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ